ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
ฝาเฮือนเป็นโต พวกจอผุลงสุปี หลังคามุงสังกะสียามฝนตกมามีแต่มองหัว ภาพความหมดหวังของคนรอบข้างหลอนอยู่ในหัวแววตาคนในครอบครัวย้ำบอกเอาจังได้ บักลา เหมือนเทวดา ขี่มาขาวมาให้พอ จมขึ้นหลังให้ฝันต่อมาไหนกราบพ่อผู้มีเมตตา มาหับเป็นลูกมาเอิ้นไปสู่พาเฮ็ดพา ชี้ทางปิดคราบน้ำตา มือแนมบ่เห็น ทางไป ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพ่อ ใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นภูมิคุ้ม ภัย อยู่ให้เพิ่นนักให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ บ่ว่าสิไปตกใส่ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพงสิขอเอาแหงเอาใจเข้าสู่แทนคุณ กราบตักแฟนเพลงช่วยหนุน พาลุนให้อย่างพ่อแสง บ่ยานใจขาดตราบใดปักลายังบ่เบิดแหงสิสู้ให้สมเขาสมแกง คือคำอีพ่อสั่งไว้
สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้เราก็ฮอด อุดรแล้วนะครับ ฮอดอุดรธานีแล้ว เอ้า เขาเล่นบ่อนใดน้อ อ๋อ นี่ไงเวทีอยู่หลังรถ อ๋อ เขาเล่นอยู่บ่อนนี้นะครับพี่น้อง พื้นที่ก็สิเป็นทางนั่นนะครับ แต่ว่าอันนั้นน่าสิเป็นเซเว่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดินไปเบิ่งทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงนะครับ ทางเวทีก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ศิลปินนะครับพี่น้อง ก็พอดีเลย ผมก็สิได้นั่งนะครับ อันนั้นก็สิเป็นโซนผมนั่ง เอ้อ มื้อนี้ได้นั่งใกล้วาสนาอีกแล้ว วาสนาแล้ว บ่ได้แล่นไกลแล้วนะครับ ปกตินี่สิได้แล่นอีกฟากหนึ่งนะครับ <laughs> ได้แล่นคนละฟากมาสองสามงานแล้ว ทีนี้รอบนี้ ดีนะครับ นั่งอยู่บ่อนนี้ ขึ้นบ่อนนี้ โอ๊ย คือรู้สึกดีใจแท้ล่ะทีนี้ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง อยู่อุดรธานีนะครับ บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท มาหน้างานนะครับพี่น้อง มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ สำหรับไผที่อยู่แถวนี้นะครับ หรืออยู่ อ่า พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เว้าพื้นว่า อั่น น้องสาวหล้านะครับ ลูกสาวหล้า ยังหาบ่ทันเห็นนะครับตอนนี้ ลงรถมาหรือเปล่า นอนอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจั่งโทรนำหากันอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้หาห้องน้ำ อ้ายใหม่ เจ้าไปไส มันมีห้องน้ำบ่แถวเนี่ย โอ้ ฝั่งพู้นบ่ ห้องน้ำวัดฝั่งพู้น อ๋อ โอ้ โอเค โอเค นะครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำอยู่วัดนะครับตอนนี้ รู้สึกไม่ไหวแล้ว เท่าที่เบิ่งนะครับ มื้อนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ นั่นไปคือกันปะ คะซั้น <laughs> ยังหาทางเข้าวัดบ่พ้ออยู่
พูนพูนยังไงไว้เขาจะออกแล้ว
<laughs> ลัดเข้านี่โลดติ
หาแม่
<coughs> โอ๊ย วัดเป็นธรรมชาติร่มรื่นดีคือหยังนี่พี่น้อง เป็นตามาถ่าย อั่น YouTube เล่นแท้ล่ะ ถ่ายเล่นร้องเพลงบ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเสียดาย เสียดายบ่อนบ่พ้อกันบ่เห็นกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้ถ่ายคลิป อั่น ฝึกนาง กว่าสิได้ดึงนางมาฝึกนะครับ ค่อนข้างที่สิยากอยู่นะครับ เพราะว่าฮอดงานแล้วเดี๋ยวก็หลับ เดี๋ยวก็เอาเวลาไปทำ อ่า ภารกิจส่วนตัวนะครับ บ่ว่าสิเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ต้องเป็นโอกาสดีนาทีทองคือจั่งมื้อนั้นอีหลีนะครับ มื้อที่ว่าผมพานางไปซ้อมนะครับ มื้อนั้นก็ซ้อมระดับหนึ่งนะครับ ซ้อมไปแบบพอสังเขปนะครับ แต่ทีนี้สิถ่ายคลิปเอาจริงจริงจังจังอีหลีนะครับ เดี๋ยวต้องหาโอกาสอีกทีหนึ่ง เอาล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาห้องน้ำซะก่อนนะครับ คลิปนี้ก็สิขอ อ่า ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ